ก็จริง
จริงเหรอ
จริงรอจริง
เออก็จริง แต่บทเราเนี่ย ลองไหม
ยาวไป ได้น้องแอนเป็นคนขายใช่ไหม
ใช่
ว่ามา
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ขอเออขอช็อกโกแลตกล่องนึงค่ะ
อ๋อ ซื้อให้แฟนวาเลนไทน์เหรอคะนี่เทรนจริงเลยนะคะเนี่ยคุณน้องอ่ะ
ข้าจะมารู้ละเอียดเลยนะคะหนูอาย
ไม่ต้องไม่อายหรอกค่ะแหม ไม่ต้องยงต้องเหยียบหรอกค่ะแฟนพี่ก็ชอบชอบเหมือนกันเปรียบเลยค่ะ
ไม่เหมือนกันหรอกค่ะแฟนหนูเขาบอกเลยค่ะว่าเขาขาดไม่ได้เลยค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอคะ
หนูนะคะ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะคือแฟนหนูนะคะอะไรนะคะคือที่ต้องซื้อมาก็เพราะเขาแล้วค่ะแฟนหนูนะคะเขาบอกว่าใช้อันนี้นะคะแล้วจะปึงปังเลยค่ะ
เหมือนแฟนพี่เลยค่ะคุณน้องชอบจังเลยค่ะช็อกโกแลตเนี่ยต้องสดแตงโมส้มโออะไรเนี่ยไม่เอาเลยนะคะ
อ๋อแล้วยังไงต่อคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ว้ายเหมือนอ๋อต้องเหมือนเหมือนแฟนเราว้ายเหมือนแฟนหนูเลยค่ะบางทีไปคุมงานก่อสร้างเหนื่อยๆยังไม่วายเว้นขอแล้วขออีก
ขอเหรอคะ
ขอตังค์ซื้อน้ำนะ ไอเราก็ไม่กล้าปฏิเสธนะว่าจะจ่ายทุกจ่ายทุกทีเลยเหรอ
แฟนเขาเป็นวิศวกรเหรอคะ
ใช่ค่ะหล่อด้วย
โอ้ เหมือนกันเปี๊ยบเลยค่ะแฟนพี่ก็เป็นวิศวกรหลงกันไม่น่าเรารสนิยมมาเหมือนกันเลยนะคะคุณน้องคุยกันถูกคอเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ย ค่ะพูดนี้นะคะอะไรนะคะอะไรนะคะหรอคะอู้แต่แบบอาชีพนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะบางอะไรนะคะ
เจอกัน
เจอกันวันเว้นวันออกต่างจังหวัดก็บ่อยนะคะนี่เพิ่งไปกระบี่มาเองค่ะคุณพี่
กระบี่เหรอคะแฟนพี่เพิ่งไปค่ะมาหาคุณพี่วันวันเหมือนกันคุณน้อง
ค่ะ อ๋อ
อะไรต่อวะ วงการนี้ก็ทำอะไรคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ อะไรเนี่ยแล้วอ๋อ
สงสัยแฟนเรา
สงสัยแฟนเราสองคนคงทำงานที่เดียวกันนะคะ
สมาน engineer อะค่ะแฟนพี่ทำงานที่นั่น
ว้าย บังเอิญมากค่ะหนูพูดหนูแค่พูดเล่นนะคะไม่คิดว่าจะจริงนะคะคุณพี่แฟนหนูทำที่นั่นค่ะ
ได้แล้ว โลกกลมจริงๆเลยค่ะคุณน้องคุณน้องนี่คุยถูกคอพี่มากคุยคุณพี่ไม่คิดตังค์แล้วกันนะคะถือว่าเป็นของขวัญให้คุณคุณ
โอ
แล้วไป้ให้แฟนคุณน้องวันไทยเลยแล้วกันค่ะ
ย จะดีเหรอคะเอางี้แล้วกันค่ะเออไม่รู้จะตอบแทนยังไงหนูไปออฟฟิศแฟนบ่อยๆอะค่ะคุณพี่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคุณพี่มั้งไหมคะ
เอ่อ
ไม่ทราบแฟนคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อสมศักดิ์ค่ะ
เออสมศักดิ์ ที่ ที่ผิวคล้ำๆสูงสูง
ค่ะ อ่ะใช่ค่ะ
แม่ชื่อบัวเผื่อนปะคะ
ใช่ค่ะคุณน้องรู้ได้ไงคะเนี่ย
อืม
นั่นแหละค่ะแฟนพี่เอง
อืม โทษนะคะ พี่ชื่อมะขิมหรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะคุณน้องรู้ได้ไงคะเนี่ยคุณพี่ไม่ได้พูดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีมะเข็ม
อะอะอะไรคะคุณน้องจะก็ด่าคุณพี่ทำไมคะเนี่ย
พี่สั่งมาผัวค่ะ
อ๋ออีอีส้มจี๊ดแกนี่เองอีส้มเน่าอีน้ำส้มใส่โชว์
ไม่
อีนั่นอี
ไม่ไหวแล้วอะตัวมันนั้นเล็กน้อยหน่อยแม่ขอตบให้อิ่มแทนข้าเลยเฮ้อะ
อ๋อตอบได้อีกแทนค่ะ
โอเค ยาวมากเลยว่ะ
มันจะสลับกันแล้วเนาะ เนี่ยแอนกำลังอยากรู้ว่าทำไมไม่รักสักทีของแอนอะ
อืม
แอนร้องมาจากอีกใช่ปะ
อืม
ตีความยากกว่าผู้หญิงกับผู้ชายไง มันเหมือนเป็นผู้หญิงที่บอกผู้ชายคนคนเดียวคนเดียวกันใช่ไหม หรือว่าละแอนละแอนก็มีของแอนอยู่พี่ก็มีของเขาแต่แต่เราแต่เราหัวอกเดียวกันปะ
ใช่เขาก็มีของเขาแล้วก็คุยด้วยกันคุยกัน อืม
แล้วก็ถามว่าทำไมไม่รักสักทีอะไรเงี้ยปะ
เดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นเหมือน feel เพื่อนกันอะ แล้วก็แบบ บอกบอกผู้ชายบอกแฟนตัวเองอะ แบบเออเป็นเหมือนกันเลยเออเป็นเป็นเหมือนกันเลยอะอะไรเงี้ย
เออเหมือนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะประมาณนี้นะ
แต่เฮียอีกเพลงหนึ่งก็ตามเนื้อเลยแบบโชคชะตาแบบเรามันรักกันรักกันหวานชื่นอะไรเงี้ยเนาะ
อืม แล้วใครช่วยดูเพลงนี้หน่อยดินี่
เจ๊กับพี่ออฟเหรอ
เออ คือแบบ
อืม
feel แบบ
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ทั้งคู่เหรอ เพราะว่าเพราะว่าแม็กเนี่ยดูดิผู้ชายก็พูดเหมือนกันว่า
ที่ช้าไม่ดีสักกว่า
ไม่ถามยังดีสักกว่า
ไม่มันเป็น feel เพื่อนไง
ก็กลัวกลัวถ้าถาม
เออเออคือเพื่อนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวถามไปแล้วแบบเฮ้ยจะเป็นเพื่อนไม่ได้อีกเลยไง
เออ ใช่กลัวกลัวมันไป
หมายถึงเราก็รู้สึกเขาก็รู้สึกใช่ปะก็เลยไม่อยากจะถามกันเลยใช่
ไปกระทบกระทั่ง
ใช่
ไหม
คือเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนมีอะไรกั้นอยู่แล้วถามตัวเองอ่ะ เธอจะมีใจหรือเปล่าเธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่าทีแล้วเป็นอย่างนั้นนึกออกปะเหมือนแบบพร่ำเพ้อ
อืม
แต่เราต้องร้องด้วยกันไง
เพลงนี้เข้ามาก เข้าคนนี้ออฟมาก
แบบก็คือ
มันเสียงเหรอ
อืม
หมายถึงว่า ความเป็นเพื่อนไง แต่เราก็บวกการคิดเพิ่มขึ้นไปอีกโดย่
ใช
เออ
การคิดให้แบบเราอยากรู้ว่าเขาชอบเราไหมแต่เราจะถามดีไหมกลัวความเป็นเพื่อนแตกหายไปอะไรเงี้ย
เออ
พี่เราก็ต้องคิดแบบแบบนี้ไง
อืม
แต่คือความเป็นเพื่อนมันมันอะไรได้อยู่แล้วไงไง
อืม
เออ
มันก็เหมือนแบบ
แต่มันอาจจะมันก็คงตีไม่ยากหรอก
เออลึกกว่านี้นิดนึง
ขอดูด้วยนิดนึงได้ไหมครับ
คือ เออ แต่มันต้องแต่มันจะไม่ใช่อารมณ์เศร้าใช่ป่ะ
เอ่อ เศร้านะเศร้าเหมือนกันนะ
ตรง ใช่ป่ะตรง ตรงเนี้ยมันเหมือนมันขัดมันมันขัดแย้งอะ
เรียกว่าอะไร
แต่แต่อันเนี้ยแบบ นึกออกปะตรงเนี้ยน่ะเศร้ามาก แต่ไม่อยากเธอ กลัวรักมันไม่ไหว
มันก็ไม่เชิงหวานชื่นนะพี่แม็กเนาะ
อืมแต่หมายถึงว่าการที่มันมันได้มาเป็นเพลงคู่คือนี่กับออฟเนี่ยมันมันทำให้ภาพชัดเจนขึ้นไงหมายถึงว่า
เออเออในเพลง
เออมันมันทำ
ให้มีอีกคนขึ้นมา
เออทำให้เรารับส่งกันบนเวทีมันจะง่ายไงที่เกิดว่าเราเราคิดไปตามแบบ
เนื้อเลย
เออ ห้ามเขินกันนะเว้ย
เราไม่เขินอยู่แล้วไม่ใช่เขินอะไร
ไอออฟอะ
ไม่รู้
เออ
แล้วมันจะเขินอะไรไม่มีอะไรต้องเขินมันเขินเหรอ
ไม่รู้ ก็ pass love forward เห็นไหม
ไม่เห็นเราไม่เราไม่รู้ว่ามันเขินหรือเปล่าแต่เรารู้แต่ว่ามือมันมือมือมันเย็นมือมันแบบเออไม่รู้เว้ย
เออเออ
แต่เราว่าถ้า feel มาเราก็คงไม่เขินแล้วอะ
อืม
ไม่เขินหรอกมัน
แล้วมันมันเป็นผัดกันร้องด้วยใช่ป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือต่างต่างต่างฝ่ายต่างต่างต่างอาจจะแบบรู้สึก
เพราะว่าตรงนี้นิดนิดประสาน
เหมือนกันแต่แบบต่างฝ่ายต่างก็ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวจะเสียความสัมพันธ์ที่แบบ
อืม
อืมอืม
เป็นเพื่อนที่ดีกันด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อีกเพลงหนึ่งอ่ะ
four minute
ชัดป่ะ
four minute ก็ชัดแต่ว่าแบบด้วยการที่มีท่าเต้นก็อาจจะแบบ ไม่อยากสื่อไปในแนวทางที่มัน เกี่ยวกับ อย่างนั้นเยอะ เอออาจจะแบบสื่ออีกทางหนึ่ง
อืมก็เหมือน
แต่แต่มันมีท่าเต้นก็เลยไม่ซีเรียสมันเป็น
เหมือน Let's Party Let's Let's Party อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ เออใช่ใช่มาด้วยกันแบบมันสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น feel นี้มากกว่า
อืมอืม แต่ว่าเพลงนี้มันมันคงไม่ต้องเน้นความหมายอะไรมากฮะ
อืม
เต้นให้แข็งแรงแล้วร้องกันให้มันมันอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่
เหมือนเจ้กับเฮีย ชวนทุกคนค่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยมีเวลาอีกกี่นาทีแล้วจะเก๊กอะไรกันมาเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าประมาณเนี้ยเราเราจะคิดประมาณนี้นะ
อืมดีกว่าทั้งเราจะได้สนุก
อืม อย่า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 ไปเอ็กกันเลยนะ
อย่าอย่าลึกเลย
อืม